สี่ ปีที่หนึ่งมีห้าคน อ่าปีที่สองสมาชิกแต่ละคนจากปีหนึ่ง ต่างก็หาสมาชิกได้ใหม่คนละสามแสดงว่าอะไร หาสมาชิกใหม่ได้คนละสามอ่าแล้วปวดหัวอีกค่อยๆไล่ก่อน แสดงว่ายังไง จากตอนแรกมีห้าคนใช่ไหมอ่ะสมมติพี่พี่ขออนุญาตใช้แบบวิธีของ
ครับ
แอมเวย์ ของผู้ขายตรงเขาจะเขียนอย่างนี้ อ่ะสมมติเป็นหัวหน้าแก๊งนะอ่ะเสร็จแล้วไงต่อเองมีลูกอยู่ลูกอยู่กี่คนนะสามคนปะอ่าอันนี้วิธี แอมเวย์ เลยแปลว่าเองมีชาวแก๊งอีกเท่าไหร่สามคนอ่านี่คือทีมงานมึง โอเคทีมงานเองอ่านี่แหละวิธีวิธี แอมเวย์ โอเคแปลว่าน้องๆได้ว่าตอนนี้ปีที่สองนะปีที่สอง เขาถามว่าทำไมนะในปีที่มีรวมทั้งหมดแสดงว่าอันนี้หมายถึงว่าปีหนึ่งยังไม่มีใครออก
ครับ
ตอนนี้มีกี่คน
มีอยู่
มี ห้าแล้วก็กลายเป็นสิบห้าครับ
ห้า ครับ
ข้างบนอ่ะมีห้าข้างล่างอีก
สาม
สิบห้า
ห้ากรุ๊ปห้าสามสิบห้า
ครับ
แสดงว่าตอนนี้มียี่สิบคนยี่สิบคนอ่ะแอมเวย์บอกว่าไม่ได้มึงต้องทำไม ต้องกระจายเผยแพร่อารยธรรมของเราให้สู่รุ่นหลานๆได้รู้จักแอมเวย์เพราะฉะนั้นในปีที่สามทำไมครับ สมาชิกแต่ละคนที่เข้าใหม่ในปีสองไอ้ข้างบนแม่งไม่หาแล้วขี้เกียจแล้วบอกว่าไอ้ลูกสมุนให้แม่งหาต่อหาอีกเท่าไหร่เติมอีกสาม
วาดยากด้วยประเด็นวาดยากด้วย
อ่าเนี่ยโอเคแสดงว่าเองแม่งเพิ่มอีกสามแปลว่าเผ่าพันธุ์เองพี่ขี้เกียจเขียนแล้วนะแสดงว่ามีทั้งหมดเผ่าแรกมีเท่าไหร่เก้าคนใช่ไหมเก้าห้า สี่สิบห้าพี่จิวเขียนอย่างนี้นะ โอเคเพราะว่ามันเป็นห้ากลุ่มกลุ่มหนึ่งมีเก้าคน
ครับ
ตามทันนะ แม่งไม่จบ แม่งไม่จบไม่สิ้นเอามาอีก ปีที่สาม แม่งก็คือรับน้องแหละให้น้องแม่งไอ้ลูกกระจอกลูกใหม่ไอ้พวกที่แม่งเป็นทาสอ่ะเออหาใหม่ไปเรื่อยๆโอเคครับอีกเท่าไหร่นะ สามป่ะ
ครับ
แสดงว่าโอ้โหแม่งตัวตึงว่ะงั้นพี่ขอพี่พี่เขียนอย่างนี้ดีกว่า พี่พี่ขออนุญาตเขียนอย่างนี้แล้วกันแป๊บนึงนะ
อ้าวแล้วทำไมเรามึง
โอ้โหถ้าอย่างนี้แม่งไอหัวไอหัวนี่แม่งรวยเละเลยเนาะโอเคเขากินค่าคอมยับเลยโอเค
มึงไม่วาดไว้แปดชั้นนะ มึงก็นั่งนับ
เดี๋ยวนะพี่จิวเขียนก่อนสามสาม
แล้วหาทศกัณฐ์
โอ้เหี้ย
สามสามโอ้กี่ช่อวะเนี่ยไอ้บ้าแป๊บนึง โอ้แป๊บนึงหมึกหมดฮัลโหล โอเคสามสามสามพี่จิวได้ว่าทั้งหมดตรงนี้มีเท่าไหร่ เอ่อแป๊บนึงนะตรงนี้สามหกเก้า เก้าคูณอีกเท่าไหร่นะ
คูณ
เก้าคูณสามป่ะ แล้วก็คูณห้าแปลว่าเก้า
ใช่ ยี่สิบเจ็ดคูณห้า
คูณสามคูณห้าพี่จิวได้เป็น
เดี๋ยวคูณให้ครับร้อยยี่ร้อยยี่สิบเจ็ดฮะ
เก้าสี่ห้า ไอ้เหี้ย
ร้อยยี่สิบห้าเอ้ย
แป๊บนึงเก้า
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
มึงเก้าห้าสี่ห้าคูณสามเท่ากับสี่สามสิบสอง
กูหวังกู กูคาดหวังจากมึงได้เยอะมากๆเลย
ร้อยสามห้าครับ
เออสามห้า
ร้อยสามห้าโอเคดีจริงๆครับอ่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ด
เลือกผิด ผิดไปตัวเดียว
โอ้โห
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ทำแล้วขี้เกียจไอ้แม่งปีหนึ่งอันนี้ปีหนึ่งนะพี่เขียนก่อนปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่อ่ะพี่นั่งไล่แบบบ้านๆเลยจริงๆมันคือลำดับอนุกรมแหละ
ไอ้กิจนั่งแหกคุกมาแล้ว
โอเคแต่พี่จิวได้ว่าสังเกตดิเราทำเราเสียเวลาถึงขนาดนี้ละอ่ะเดี๋ยวให้คุณจดก่อนเดี๋ยวให้คุณจดก่อนอ่ะไล่ก่อน
ไอ้กินตบเลย
และอย่างยี่ห้านี่กิจทำได้ปะเนี่ย
ยี่สิบห้า
ถูกครับเดาครับ
ผมทำแล้วพี่ไอไอไอเมื่อวานไง
วิวิวิธีคิดมันโคตรสั้นอะ
อ่ะโอเค
ไอเมื่อวานไง
อ่ะโอเค
เอ้ยไม่เปิดวิธีคิดที่พี่ก่อน
คุณเสร็จยัง
อ๋อเข้าใจเข้าใจครับแต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวรอก่อน
นี่วิธีคิดเพื่อนผมอะ
แต่ว่าเป็นชื่อ
ไม่โชว์กล้องเลยอย่างนั้นอ่ะ
มองมองตัว
ดี
เออ
เอง
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะเสร็จแล้วสังเกตข้อสังเกตของพี่จิวคือเขาถามถึงปีที่แปดใช่ไหมก็ถามปีที่แปดน้องๆสังเกตดูมันเพิ่มขึ้นทีละคูณเท่าไหร่สามปะ
ใช่ครับ
แล้วเองจะเสียเวลาทำไมอ่ะก็นั่งคูณสามไปเรื่อยๆดิอ่ะถ้างั้นแปลว่าปีห้าคือเท่าไหร่อ่ะก็นั่งคูณอ่ะพี่จิวเขียนอย่างนี้นะ
ครับ
ปีห้าคืออะไรนะร้อยสามห้าคูณสามปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ต่อมาปีหกก็ต้องเป็นอะไรนะ
ล็อก
ร้อยสามห้า
สามห้าคูณ
คูณสามกำลังสองครับ
เออ
เก้า
ถูกอาจจะเพียงคูณเป็นเก้าก่อนก็ได้แล้วแต่อ่ะพี่ก็นั่งเขียนอย่างนี้ก่อนเลยคูณสามกำลังสองต่อไปปีเจ็ดปีแปดก็ต้องเป็นอ่ะนั่งไล่อย่างนี้ก็ได้เฮ้ยหงุดหงิดแป๊บนึงเขียนไม่ออกหมึกหมดโอเคอ่ะต่อมาสามกำลังสองกับอะไรนะ
อ่าสาม
สามกำลังสี่
สี่ครับ
โอเคก็เลยได้สามกำลังสี่คือแปดสิบเอ็ดคูณร้อยสามสิบห้าไปนั่งคูณร้อยอันนั้นแหละคือจำนวนเหล่าของเราได้เท่าไหร่เดี๋ยวทีมงานกระหล่ำดอกตอบพี่ด้วย
หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยครับ
เย้เก้
อย่างนี้ไงวะ
เฮียกูไม่เก่ง
เออเอาง่ายๆนะจริงๆอ่ะใช้ sense เนื่องจากว่าอะไรรู้ป่ะ choice แม่งห่างไหมห่างใช้อย่างงี้คิดง่ายๆนะเองปัดเลยปัดอย่างนี้นะดูถ้าสอนอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็น sense ของวิศวะเขาใช้กันเขาใช้อย่างงี้ร้อยสามห้าปัดให้ห้วนๆคือเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
หนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยพอง่ายๆอันนี้แปดสิบปัดเป็น
ร้อยหนึ่งครับ
ไปแปดเอ็ดปัดเป็นแปดสิบหนึ่งร้อยคูณแปดสิบได้แปดพันแต่เมื่อกี้เราปัดเลขใช่ไหมที่ถูกต้องต้องมากกว่าแปดพันป่ะก็เมื่อกี้มันมันมันเมื่อกี้มันมันร้อยสามห้าใช่ไหมพี่ปัดลงแล้วแปดเอ็ดพี่ก็ปัดลงอีกแสดงว่าได้แปดพันขั้นต่ำแสดงว่าจริงๆมันต้องบวกอีกสามสิบห้าไอ้ตรงนั้นกับอีกหนึ่งใช่ไหมแกว่าต้องมากกว่าแปดพันนิดๆใกล้เคียงสุดข้อสี่ตอบอย่างนี้เลย
แปดพัน
ไม่นิดนะ
มันก็ไม่นิดหรอกแต่มันห่างเยอะอยู่เราก็เอาใช้อย่างนี้ไปประมาณได้
เชี่ย
โอเคถ้าช้อยห่างเนี้ยใช้ได้เลย
พี่ครับผมขอจดแป๊บนึงได้ไหมครับเอ้ย
อ่ะโอเคครับ
แต่มันจะเสียเวลาป่าวะ
อ่า